นี่คุณภาวินเขาเลิกกับเมียแล้วเขาก็อยู่กับลูกกันสองคนเหรอ แปลว่า เขาก็ยังโสดอยู่ใช่ไหม
ทำไมหรอ แกชอบเขาเหรอ
เปล่าฉันถามให้เพื่อนอะ
เพื่อนใครอะ
เฮ้ยบัว เงินเข้า นี่ไง โอ้ย รวยละเลี้ยงข้าวฉันด้วยนะ เฮ้ยดีใจดีใจฉลองฉลองมาแล้ว เป็นไรอะทำไมไม่ดีใจวะรวยแล้วนะเว้ย
ก็ดีใจ แต่ฉันไม่รู้ว่าเรื่องของเมธกับฉันมันจะเป็นไงต่ออะ ออนลินก็ต้องกดดันให้เมธมันหย่ากับฉันให้ได้แน่ๆ
งั้นแกก็หย่าให้มันจบๆไปเลย ก่อนที่มันจะมาหย่ากับแก
แต่ฉันไม่รู้จะบอกนดยังไงนี่ เมื่อวันก่อนนี่นะเมธมาหาที่บ้านเนี่ยนดก็ดีใจใหญ่เลย ฉันเคยคิดนะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องคอยแก้ปัญหาให้ลูก ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้ เราจะกลายเป็นปัญหาให้ลูกซะเองอะ
เนื้อย่างเสร็จแล้วครับ คุณบัวยังไม่ทำสปาเกตตี้หรอครับ งั้นเดี๋ยวผมทำให้นะ
คุณทำเป็นเหรอ
เป็นสิครับผมชอบทำให้เพลินกินบ่อยๆนะครับ
เสียดายเนาะนดกับต้นน้ำไปแคมป์ เด็กสองคนนั้นเขาชอบทานเนื้อย่างมากเลยค่ะ
แต่ถ้านดกับต้นน้ำอยู่เนี่ย เราก็ฉลองกันแบบนี้ไม่ได้หรอก
เอาจริงๆฉันว่าแกควรจะรีบบอกความจริงกับลูกไปได้แล้วมั้ง เด็กเดี๋ยวนี้โตกว่าที่แกคิดนะ
บอกอะไร
แต่ผมเข้าใจคุณบัวนะครับ ตอนที่ผมต้องบอกลูกผมว่าแม่เขาจะไม่กลับมาแล้วเนี่ย ผมก็ใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันกว่าเขาจะเข้าใจ
แล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจบอกลูกล่ะคะ
วันนั้นผมเห็นลูกผมนั่งรอแม่เขาที่หน้าบ้านนะครับ แล้วผมสงสารลูก ไม่อยากให้เขาต้องมานั่งรอกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจบอกเขานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับสปาเกตตี้อร่อยๆนะคะ
ยินดีครับ
นี่คุณภาวินเขาเลิกกับเมียแล้วเขาก็อยู่กับลูกกันสองคนเหรอ แปลว่า เขาก็ยังโสดอยู่ใช่ไหม
อืม ทำไมหรอ แกชอบเขาเหรอ
เปล่าฉันถามให้เพื่อนอะ
เพื่อนใครอ่ะ
ก็แกไง
จะบ้าเหรอ
นี่
ฮะ
ฟังนะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่
อีสา
เอาตีทะลึ่งอะไรก็จริงๆนี่สูงยาวเข่าดีขนาดนี้
ทะลึ่ง บ้าเหรอนี่ เมาแล้วเนี่ย
พบป้าด้วยนะ
เมาแล้วเลอะเทอะเลอะเทอะ
ไม่ชอบหรอ